ทุกอย่างเต็ด
มันมีคำถามหนึ่งเลยพี่
แคมโอ้โหเยอะแยะ
ทำไมพี่ถึงไม่เอารถธรรมดาที่เขาวิ่งแข่งๆมาเพราะพี่จ่ายตังค์ขนาดนี้แล้วมันมีมีคนถามพี่พี่บ้าปะเนี่ยพี่มันตั้งทำกว่านี้เนี่ย สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมนี่ record นะฮะ
record แล้วครับพี่อ้าวงงเหรอครับ record แล้วครับทุกคนครับอยู่กับพี่เอิร์กแล้วครับ
<laughs> ครับ
พี่เอิร์กครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณป๊อป
พี่เอิร์กครับแนะนำตัวเองหน่อยครับพี่
ครับผมชื่อวัชระ ประนิชครับชื่อเล่นชื่อเอิร์กครับผม
ครับผมทุกคนก็จะรู้กันว่าพี่เอิร์กก็นี่คือรถของพี่เอิร์กนั่นเอง
ใช่ครับส้มการไฟฟ้าครับ
นี่แหละครับทุกคนครับเพื่อนๆทุกคนครับนี่แหละครับส้มการไฟฟ้าที่คนอยากรู้ว่าใครขับครับนี่แหละครับคือพี่เอิร์กนั่นเอง
พอเห็นหน้าแล้วตกใจ
อ่า ทำไมอะพี่ตกใจเรื่องอะไรล่ะผมเราตกใจ
<laughs> ทำไม ทำไมคนแก่มาขับ
เฮ้ยไม่ใช่
ยังไม่แก่ยังไม่แก่
เรายังวัยรุ่นอยู่ฮะ
ยังไม่แก่ครับ
ครับต้องบอกว่าวันนี้เรามาใช้สถานที่ของที่พี่อู่พี่ต่อ
อู่คุณต่อเจ้าสำนักผมเอง
ครับ เจ้าสำนักจริงๆเนี่ยผมก็ชอบไปเรียกผิดคือที่นี่เขาเรียกว่าอะไรนะพี่อู่
ครับ ครับ
Mira สุขุมวิทแปดสิบห้า
Mira สุขุมวิทแปดสิบห้าครับ
คือพี่ต่อ Mira นั่นเองที่เป็นคนดูแล
ครับคือต่อ Mira ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับผมก็เข้าคำถามครับ Race Machine นะครับก็คือเราเป็นเป็นเกี่ยวกับรายการที่เกี่ยวกับนักแข่งนะพี่แล้วก็ประวัตินักแข่งนะครับว่า
ครับ
เป็นมายังไงผมถามหน่อยว่าพี่เอิร์กทำไมพี่เอิร์กถึงมาแข่งรถและแข่งรถมานานหรือยัง
อืมทำไมถึงแข่งรถเดี๋ยวเข้ามาสมัยก็เด็กๆอ่ะผมทุกคนเนี่ยดูอย่างรุ่นผมเนี่ยสมัยวัยรุ่นก็ไปดูในพีระไอทีวี
อ่าครับผม
ครับก็ อยากแข่งอ่ะแต่คงไม่มีปัญญาแน่สมัยก่อนเนี่ยคือมันยี่สิบกว่าปีที่แล้วแบบคนที่แข่งรถต้องใช้ทุนมหาศาลอยู่แล้วแต่ยัง
อือหือ อือหือ อืมใช้ทุนเยอะนี่
ครับ
อือฮะ
ก็ยังต้องขอบคุณทางพี่บัง
ครับผม
บังอดิศักดิ์มะซอเราเนาะที่จัดรายการไอ้
อ๋อ
สมัยก่อนใช่
Racing Car Thailand
Racing Car ซึ่งเปิดโอกาสให้แบบคือไม่ว่าคุณจะขับรถอะไร
นะครับ ครับ
ก็ได้มาขับ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างนึงผมก็จะขอบคุณเพื่อนรุ่นน้องผมอ่ะใช่ที่เขาชักชวนมาแบบพี่ลองมาเล่นขับรถ
ครับ
Mira ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ครับ ครับ
ลองมาแล้วก็มันก็หลงไหลอะครับก็มัน
เอ้าแสดงว่าแต่ก่อนพี่ไม่ได้ขับ Mira สิ
เมื่อก่อนนี้ผมก็คือเหมือนกับวัยรุ่นทั่วไปครับเล่น Honda
อ่าก็เป็นยุคนั้นก็เป็นเป็นนั้นอ๋อแต่ก่อนคือพี่เล่น
เล่นสาย Honda มาก่อนใช่ครับ
Honda มาก่อน
ใช่เล่น Honda พอเลิก Honda ก็มาเล่น Kcar เล่นออฟโรดอะไรเล็กๆน้อยๆ
อ่าฮะอ๋อคือพี่ก็ชื่นชอบเกี่ยวพวกนี้อยู่แล้วอ๋อ
ชอบใช่ครับครับครับใช่แต่ก็ไม่เคยได้แข่งเลย
อ๋อแต่ยังไม่เคยได้แข่ง
เพราะไม่มีคงไม่แบบ
อ่าฮะ
ไม่มีปัญญาที่ไปแข่งอะความรู้สึกผมมันใช้มุมสูง
อันในยุครู้สึกมันห่างตัวเนาะมันไกลตัวพี่ยุคยุคนู้นนู้นนะฮะ
ใช่ใช่ห่างตัวเยอะใช่ใช่ ใช่
แล้วแล้วพี่เริ่มแข่งมาปีไหนอะพี่ประมาณ
น่าจะปีหนึ่งห้านะ
อ๋อก็เลยได้ลงมา
ใช่ครับใช่
พี่ก็เท่ากับปีสองพันห้าร้อยสิบห้าถูกไหม
ประมาณสิบห้าครับสิบห้าเลย
ใช่สองสองศูนย์หนึ่งห้าตอนนี้ปีสอง ศูนย์สองสอง
ฮะ เจ็ดปีประมาณเจ็ดปี
ก็เจ็ดปีเจ็ดปีก็ครึ่งหนึ่งของของของคลับพี่แล้วนะที่ที่มาวิ่ง
ของใช่ครับครึ่งหนึ่ง ใช่ฮะ
และตอนนั้นพี่ใช้รถคันนี้เลยหรือไม่
ไม่ใช่เมื่อก่อนนี้ใช้เป็นเพื่อรถเป็นกระบะเป็น Mira กระบะ
อ๋อเหรอ
ครับแต่ก็สีส้มเหมือนกัน
แล้ว เครื่องอันนี้ผมมาถามรถพี่ดีกว่าเพราะว่าทุกคนอ่ะสงสัยมากพี่ว่ารถพี่เนี่ย
ครับ
แรงจังเลย
มัน
พี่ต้องใช้เครื่องไม่ได้ใช่แปดร้อยหกร้อยอะไรที่เขาก็ใช้กันเนี่ยพี่ต้องใช้เครื่องเทอร์โบที่มันเป็นพันแล้ว
เป็นเป็นเครื่องเทอร์โบอะครับแต่ตัวนี้เป็นเครื่องรหัส เจ บี เจ บี ดี พี ซึ่งเป็นเป็นรถเอ่อเป็นเครื่องของรถตัวนอกเป็นหกร้อยหกสิบซีซี ครับแต่คันนี้ก็คือเหมือนกับใช้ระบบไล่ข้างเครื่องเครื่องเล็กเนี่ยมันผมว่ามันสำคัญที่การไล่ระบบ header ระบบไฟระบบน้ำมันและเทอร์โบที่สำคัญมาก
อืม
ต้องไล่ให้ถูก
นั่นน่ะ
ไล่ให้ถูกและอีกอย่างหนึ่งเครื่อง
ฮะ อ่า
เครื่องเนี่ยต้องทำไงให้มันทนอ่ะ
อ่านั่นน่ะดิ
มันไม่จำเป็นต้องแรงอะไรมากเลยแต่ขอให้มัน
ให้มันอึดหน่อยเนาะ
ให้อึดให้ไม่แบบไปหวด
โหใน circuit
สู้ ครับใช่
สายเลี้ยวใช้ความเร็วสูงเข้าโค้งหนักทำงานเค้นเครื่องหนึ่งสองสามยัดเกียร์หนัก
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่
โอ้นี่แหละแล้วเครื่องคันนี้คือเครื่องหกร้อย
ใช่ หกร้อยหกสิบซีซีเต็มเดิมเดิมเครื่อง
หกร้อยอ่ะเครื่องอ่ะ
หกร้อยสิบทีเอ่อไม่ขยายอะไรเลยเป็นเครื่อง
ไม่ได้ขยะอ่าฮะ
ซีซีเต็มหกร้อยสิบซีซีครับ
เทอร์โบ
แต่เทอร์โบก็คือเรา modify เทอร์โบให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ header ใช่แล้วก็จูนกล่อง
นิดนึง อ่า อ่ามีอ่ามีกล่องละ
อ่า แล้วก็อันเนี้ย คือป้องกันคือคือเราใช้ก้านเปลี่ยนก้านเป็นก้านที่เขาเรียกว่าไงก้านซิ่งอ่ะ
อืม อืม อ่าการซิ่ง
อ่าเพื่อจะรองรับ boost สูงๆได้
ครับ
ครับซึ่งคันนี้ก็วิ่งประมาณเอ่อแข่งขันเนี่ยบาร์ หนึ่งจุดห้า บาร์
อ่า
ครับ
ครับ
ประมาณประมาณนี้
แล้วแล้วแล้วถ้าเป็นแรงม้ามันจะประมาณ
แรงม้าคันนี้ร้อยสามสิบ
ร้อย
มันอยู่ rate ประมาณตั้งแต่ร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบคันนี้จะเซตให้ประมาณนั้น
อ่าฮะ
ถ้าเราจูนได้มากนั้นเราต้องลดเพราะว่ามันเพื่อจะให้มันคงทนนะฮะ
อ่าฮะ อ่าสวัสดีครับพี่ต่อครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่ต่อครับช่วยดูเครื่องยนต์คันนี้หน่อยมันเป็นอะไรยังไงครับพี่กับเครื่องยนต์ตัวนี้
เครื่องยนต์ตัวนี้เดิมๆมาจากญี่ปุ่น
ครับ
เดิมๆหกร้อยหกสิบซีซีนะฮะ
ครับผม
เป็นเครื่องสี่สูบ twin cam ญี่ปุ่นนี่แหละครับ
ครับ
แรงม้าเดิมๆของเดิมๆมันแค่หกสิบแรงม้าเอง
หกสิบแรงม้าเองเหรอครับ
มาจากญี่ปุ่น ใช่ครับทีนี้เราก็มาไล่ข้างไล่ระบบ
ครับ
พวกท่อไอดี
ครับ
ทำลิ้นเร่งไฟฟ้าขยายขึ้นเปลี่ยนหัวฉีดจูนน้ำมัน
ครับ
อีแปดห้า
ครับ ครับ
นะฮะขึ้นเขาเทอร์โบเปลี่ยนเทอร์โบนี่ก็เป็นพวกของ ที ดี ศูนย์สามห้าหรือ เอศูนย์สี่ศูนย์สี่อะไรพวกเนี้ยเราก็มา
อ่าประมาณนั้นครับ
ดัดแปลงแก้ไขโข่งนิดหน่อย
ครับ
นะฮะ มันก็จะได้แรงม้าขึ้นมาประมาณร้อยยี่สิบถึงร้อยสี่สิบม้าฮะ
อืม โอ้โหเยอะนะพี่
เราใช่ครับเราก็สามารถจะไปวิ่งกับรุ่นใหญ่อะไรก็พอได้อยู่ครับ
อืม ครับ
ก็เอาเรื่องอยู่นะสำหรับ body เล็กๆแค่ ประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลฮะตัวเนี้ยได้แรงม้าที่แบบเขาเรียกอะไรเทียบเท่ากับพวกรถ
ครับ
Formula One เลยนะใช่ไหม
อืม
อ่า
อ่า
มันมันก็จะเวอร์ไปนิดนึง
<laughs>
มันอยู่ที่คนขับแล้วถ้าคนขับไปได้ก็เก่งอะครับ
โอ้ ครับ
ก็อยู่ที่ฝีมือคนขับด้วย
ครับ
องค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นช่วงลงช่วงล่างเราก็อัพขึ้นมาให้มันรองรับกับแรงม้าที่เราได้อะไรเงี้ยฮะ
ครับ ครับอืม
ครับ
แล้วแล้วช่วงล่างอะพี่อย่างอย่างรถ Mira ของพี่ไงช่วงลงช่วงล่างเนี่ยมันต้องปรับเปลี่ยนอะไรเยอะ
ฮะ ไอ้คันนี้ก็คือจริงๆนะช่วงล่างมาจากเมืองนอกในช่วงล่างหลังเป็นปีกนกเขาเรียกคอยสปริงอยู่แล้ว
อือหือ อือหือ
เราก็ไม่ได้ทำอะไรเพราะว่า Mira เนี่ยมันจะไม่มีของแต่งตรงรุ่นเหมือนพวกแจ๊สวีออสที่โช้คแบบเทพๆนะ
อ่า
เราใช้โช้คแบบเชียงกงเลย
อ่ะ
คู่โทรมาเอ่อชุดหนึ่งหน้าหลังอ่ะ เก้าพันถึงหมื่นสองเนี้ยเอ่อแปลงนิดๆหน่อยๆ
นิดนิดหน่อยหน่อย
ครับแล้วก็มาเซตให้ลงตัว
ๆอ่าฮะ
ซึ่งมันยากมากนะผมว่าเนี่ยมันยากมาก
พี่ไงผมถึงถามว่า เขาเออเพื่อนๆครับทุกคนครับคือรถเล็กๆอ่ะเราเห็นในสนามเขาวิ่งกันได้อ่ะวิ่งพี่
ใช่
Mira วิ่งสามล้อ
อ่าใช่
เวลาเลี้ยวโค้ง
<laughs>
เราจะเห็นกันอยู่เยอะๆนะแล้วแบบพี่เวลาวิ่งแข่งกับหมู่บ้านอาราเล่ของพี่อ่ะ
อะไรใช่ใช่ใช่
เออแล้วก็พี่พี่หลามงับงับอ่ะ
ใช่
โอ้ก็ไล่กันโอ้โหรถเอียงอย่างงี้
ใช่
ไปอย่างงี้อ่ะไมเคิลอย่างงี้โอ้โหแรงแล้วรถเล็กๆอย่างเงี้ยเลี้ยวเข้าอ่ะมันเลี้ยวได้ได้เลยอ่ะพี่
ใช่ไมเคิลไงเพื่อนๆใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนเพื่อนๆเลยเนี่ยว่า Mira เนี่ยทุกคนบอกเฮ้ยรถมันเล็กมันก็แรงสิวะใช่ครับมันมันมันเล็กจริงแต่
มันเบาอ่ะเขาพูดว่าเบา
มันเบาแล้วก็เครื่องของร้อยสิบมันถึงไปพาไปได้ด้วยบวกด้วยเทอร์โบแต่จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าช่วงล่างเนี่ยคือต่อให้เซ็ตช่วงล่างดียังไงอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ขับน่ากลัวไม่ว่าบิน S หรือ ร้อย อาร์ หรืออะไรเงี้ยมันจะไม่เหมือนรถที่ฐานล้อใหญ่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฐานล้อใหญ่มันจะได้เปรียบ
ใช่ใช่
คือ ใครที่ว่าจะเคยขับรถใหญ่มาขับรถเขายังบอกกลัว
ใช่
เพราะว่ามันคุมคุมรถจะยากกว่ารถพวกแจ๊สหรือรถฐานล้อใหญ่ครับ
ใช่ใช่เพราะรถมันฐานล้อมันกว้างกว่ามันก็มันไปได้
ใช่ มันเสียวอันนี้เหรอ
อ่ะมันเออเหวอเหวอพี่ก็เรียกเหวอ
จะ บิน S หรือ ร้อย อาร์ ที่จะเสียวคือค่อนข้างจะเสียวความรู้สึกเราขนาดเราขับมาตั้งนานเราก็ยังเสียวเลยขนาดนั้นประมาณนั้น
เออ ฮะ ครับ ครับ แล้วเบรกอ่ะพี่แล้วเบรกล่ะแล้วที่ช่วงล่างแล้วเนี่ยคือเร็วแล้วคนนี้ไอเนี้ยก็เบรกอีกอีกอ่ะ
เบรกยัง เบรกยัง อย่างคันนี้ก็คือก็เซ็ตเซ็ตก็คือแบบไม่ได้อะไรมากคือเอาเบรกที่คุณภาพดีกว่าของเดิม
ครับ
อย่างเพื่อนๆบางคนเนี่ยเขาใช้เบรกแจ๊ส
อือฮึ
ใช้เบรกแจ๊ส
เบรกแจ๊สเนี่ยนะ
เบรกแจ๊สรถแจ๊สเราแหละอ่าใช่มันก็อยู่อ่าใช่
รถแจ๊สนี่ที่มาปีใหม่ๆอ่าอยู่และและตอนนี้พี่ใช้
อันนี้ผมใช้เป็น Wilwood สี่ pot
เออบูทสี่ pot
ตัวสี่ pot เล็ก
สี่ pot เล็ก
อ่าครับมันก็ คืออาจจะประสิทธิภาพอาจจะน้อยกว่าแจ๊สนิดนึงแต่คือก็คือเอาอยู่
ครับ แต่เอาอยู่เนาะ
แต่ผมก็มาเน้นเรื่องเกี่ยวผ้าเบรกด้วย
ฮะ
อ่า
อ๋อก็มีพ่อเบรก
เพราะผ้าเบรกนี่คือสปอนเซอร์ของบิกเขาให้ผมมา
เขาให้มาเนาะ
มันค่อนข้างจะโอเคเลยก็เอาอยู่เอาอยู่ครับของบิกก็อยู่ครับมันแต่มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างครับคุณป๊อปอะไรนั้นคนที่เซ็ตเครื่องคนที่
โอเคไหมอยู่เลยนะเบรกเอาอยู่เนาะ ฮะ อ่าฮะอ่าฮะครับครับ ครับ
ทำช่วงล่างคือเพื่อนๆหรืออู่ต่อ
ครับ
Mira อู่บางยุคอย่างเงี้ย
ครับ
ซึ่งเขาจะช่วยกันทำให้คันนี้แบบ มันมันมันสมบูรณ์อ่ะนั่นเอง
อืมก็คือบางบางยุคนี่คือทำเครื่อง
ก็คือแกจะประกอบเครื่อง
ผม ผมชอบเรียกบางยับ
บางยับ
ผมชอบเรียกขอโทษขอโทษพี่ยับ
<laughs> บางยับ บางยับ
จริงๆผมไม่ใช่แปลผมอ่านภาษาอังกฤษไงอ๋อจริงๆคือพี่ยุบ
ภาษาอังกฤษใช่ ครับ
บางยุบขอโทษนะ
เดี๋ยวบางยุบก็ต้องดูอยู่บางยุบบอกให้อภัย
นะฮะเอาครับ บางยุบครับป๊อปจำได้แล้วครับบางยุบครับ
<laughs> จำได้ได้บางยุบครับ
นะฮะอ๋อคือบางยุบก็ดูเครื่องแอร์เครื่อง
ดูเครื่องจะดูแลเครื่องผมตั้งแต่ยังไงเลยครับ
อย่างนี้ใช้น้ำมันอะไร
ผมใช้ อี แปดห้า
ใช้ อี แปดห้า
ใช่ อี แปดห้า
อืมก็จูนมาจูนกล่องของพี่เป็น
ครับ จูนกล่องเอ่อทางผมต้องขอบคุณคุณโต้งของเค
ครับ
เค ที
เค เคที
คุณโต้งคุณโต้ง เค เค ที เขา support เรื่องกล่องให้ไอ้ส้มการไฟฟ้า
อ๋อ ครับ
โดยคนจูนก็คือเป็นบางแอร์
อ่า
บางแอร์เอ่อแอร์
ครับ
Racing Shop จะเป็นคนดูแลรถรถรถแข่งของทีมของเราครับ
อืม อืม ห้า speed
อันนี้คือห้า speed ฮะ
ห้า speed integrated นั่นเองก็คือมาโอ้ก็ต้องมาค้นเขาเรียกว่าค้นคว้าเลยนะ
คือต้องมา ทำต้องมา modify ใช่ใช่ค้นหาใช่ต้องค้นหาค้นอะไรเพื่อจะให้รถมันวิ่งได้แต่ถ้ารถตลาดเนี่ยคือ
ค้นหาเลยนะ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ไปซื้อได้เลยถูกไหมทุกอย่างเต็ด
มันมีคำถามหนึ่งเลยพี่
แคมโอ้โหเยอะแยะ
ทำไมพี่ถึงไม่เอารถธรรมดาที่เขาวิ่งแข่งแข่งอะมาเพราะพี่จ่ายตังค์ขนาดนี้แล้วมันมันง่ายกว่าในการที่พี่จะเซ็ตอะไรอย่างเงี้ยมันหาอะไรนะ
ใช่ อือหือ
ทำไมอ่ะทำไมพี่ถึงเนี้ยมีมีคนถามเอ้พี่พี่บ้าปะเนี่ยพี่มันตั้งทำกว่านี้เนี่ย
ผมว่าแบบ ผมผมแบบคือ คือผมเหมือนกับเป็นคนตัวเล็กๆอะ Mira คือทุกคนมองอาจจะแบบเห็นว่าเป็นรถแบบอาจจะไม่มีค่าหรือเป็นรถเล็กๆไม่แบบคนอาจจะไม่ให้ค่าอย่างเงี้ยแต่ความรู้สึกว่าผมแบบผมอยากจะทำรถ
อืม
Mira หรือพวกกลุ่มผมพวกผม Mira หรือ Kcar เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทำให้แบบพวกพี่พวกพี่ๆรถใหญ่ๆเขาบอกว่า Mira เราเนี่ยก็คือ มันก็จี๊ดจ๊าดนะ
เอาชีสดิ
อ่าจี๊ดจ๊าดนะแล้วก็สามารถจะแบบอาจจะไปร่วมสนุกกับพวกพี่ๆเขาได้บ้างอ่าเพราะว่าซีซีรถเราน้อยอ่ะเราพูดถึงอ่ะขนาดนั้น
อืมอืมอืม ใช่ เราก็เบ่งไปสู้เขาได้
เราก็อาจจะไปเบ่งกับอย่าบอกว่าสู้เขาได้คือเขาอาจจะแบบสงสารรถพวกเราด้วย
เราไปเริ่มสนุกเราไปร่วมสนุกอ้าวไปร่วมสนุกได้
ไปร่วมสนุกกับพวกพี่ๆเขาแล้วแบบนี้ที่พวกผมก็ขอบคุณแบบพวกพี่ๆรถใหญ่ๆเขาเขาแบบก็ให้ความต้อนรับผมแบบ
อ่า
ดีแล้วก็แบบ
อ่าฮะ
เออไม่รังเกียจเราอ่ะ
อ่าถ้าใครที่ยังอยากจะหารถแบบ Mira มาเล่นบ้างนะวันนี้มันยังซื้อมีไหมมีราคามีซื้อขาย
มีครับ Mira ตอนนี้มีคือต้องถามว่าหามาขับเล่นหรือจะมาขับแข่ง
เอาอย่างนี้เอามาขับเล่นก่อน
พยายาม Mira อย่าซื้อถูก ถ้าซื้อถูกมันทำแพงเลย
อ่ะ เหรอ
คือมัน มันค่อนข้างจะถ้าคนเห็นว่า Mira ถูกๆสามสี่หมื่นเนี่ยแต่คุณต้องทำเป็นแสนถึงจะขับได้ดี
อ่าฮะ
แอร์เย็น
อ่าฮะ
มี performance ที่ขับแล้วโอเคมีแสนกลางขึ้น
แสนกลางขึ้น
ที่ไปวางเครื่องเทอร์โบแล้วสีเสือสวย
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าช่วงลงช่วงล่างเก็บอะไรเงี้ยแต่คือซื้อมาแสนกลางเนี่ยก็ต้องมาเก็บอีกแน่ๆ
ก็ก็ต้องเก็บแน่
ใช่เพราะรถมันสามสิบปีอ่ะ
แต่ถ้าถ้า ถ้าคุณซื้อซื้อสามหมื่นคุณก็จะโดนเข้าไปเป็นแสนเหมือนกัน
โอ้โหนี่ โดนแน่นอนเลย
แต่ถ้าคุณมีมาแสนแล้วคุณก็อย่างนี้อ่านิดนิดหน่อยมันจะรู้สึกว่าโอ้
มาต่อยอดอีก ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่แต่คนเล่น
นั่นหน่อย
Mira เนี่ยแนะนำให้ว่า ห้ามเป็นรถคันแรกต้องคนรถคันที่สองที่สามที่สี่แล้วเพราะว่ามัน
อ่าเป็นรถสะสมแล้วเป็นรถที่แบบไม่ได้ใช้
ไม่ใช่เพราะว่ามันโอกาสที่จะกินข้าวลิงได้ตลอดเวลาจริงจริง
เฮ้ย จริงเหรอพี่ เหรอ
รถขนาดทำมาดีๆก็ยังกินข้าวลิงก็คือมันเราไม่มันไม่เหมือนกับรถ
เหรอ เออมันรถใช่มันรถมันอืมเราเรามันอ่ะฮะ
ใช่ครับ คือทุกอย่างมันแบบหืม
แล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหมันมันมีอะไรมาโลกมันก็มันก็เปลี่ยนไปแหละแล้วรถตรงรถติดร้อนอีกอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนสมัยนั้นน่ะ
ใช่ ใช่ ใช่อันนี้เป็นนั่นเลยถ้าคนที่ว่าจะซื้อ
อืม
Mira มันจะขับดีแอร์เย็นเครื่องนุ่มอะไรเงี้ยตัดไปก่อนแต่คนที่เข้าใจอ่ะอย่างเราเนี่ยเราเล่นมาเจ็ดแปดปีเราเข้าใจมาแล้วจะเสียอะไรเราก็ไม่กลัว
มันดูแลรักษาง่ายไหมพี่สำหรับเครื่องยนต์เอาเครื่องเดิมๆง่ายๆปกติ
ผมว่า ถ้าเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิมๆ อี ดี สิบ อี ดี สิบ ผมว่าอาจจะดูแลยากต้องคนเก่งแต่ส่วนใหญ่ถ้าคนรุ่นใหม่ๆแล้วอย่างอู่ต่อเนี่ยหรืออู่เพื่อนๆที่เขาทำส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นเครื่องรุ่นใหม่ไปละเครื่องหัวฉีดเทอร์โบหรือหัวฉีดเนี่ย
หัวฉีดละ อ่ะอย่างนี้ก็หัวฉีดละ
ใช่เป็นหัวฉีดนะเนี่ยที่จอดๆแต่หัวฉีดหมด
อย่างนี้น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องที่พี่ใช้เลือกใช้อะไรคันนี้
ผมเองอ่ะผมผมผมชอบแล้วผมชอบผลิตภัณฑ์แอมซอย
อ๋อ
ไม่ใช่หมายว่าแอมซอยเป็นสปอนเซอร์รถผมไม่ใช่นะแต่ผมลองใช้ก่อนไง
ครับ อ่าฮะ
พอใช้ก่อนเนี่ยมันดี
อ่าฮะ
ผมเลยคุยกับทางบริษัทว่าเนี่ยผมใช้มันดีเขาก็
อ่า
สนับสนุนให้ความกรุณาแบบ
อ่า
ให้ใช้แต่ผมว่ามันมันก็ดีจริงเพราะเราใช้เองอะคุณป๊อป
อ่าฮะ ครับ
ถ้าใช้เองแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันดีเราก็อยากจะให้เพื่อนๆหรือคนที่ยังไม่เคยใช้อะ
อ่าฮะ
ราคาเดี๋ยวนี้น้ำมันเครื่องมันใกล้เคียงกันมาก
ใช่ใช่
แต่คุณสมบัติหรือ detail เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันแต่เราไม่รู้
ใช่ใช่แต่แต่แต่แอมซอยเนี่ยที่ที่เรารู้กันอยู่แล้วก็คือเขาเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้
แค่นั้น จากอเมริกา
รายแรกของโลกจากอเมริกานะครับ
ใช่ อเมริกาแท้ๆด้วย
แท้ๆด้วยนะครับกระป๋องมาไงมางั้นไม่ได้มากรอกนะครับ
ที่ผมเลือกเพราะอะไรวะผมกลัวน้ำมันปลอมเมื่อก่อนนี้ผมจะใช้หลากหลายเนาะ
ใช่ เออ
คล้ายๆว่าดีผมก็ใช้แต่คือ
ใช่
ผมเอ้ยแพ็กเกจ
แพ็กเกจมาไงมางั้นนะครับ
มาไงจากอเมริกา
จากอเมริกาถึงมือพี่อย่างเงี้ยครับ
ผมผมก็คิดว่าเออเนี่ยผมต้องการซื้อไม่ต้องมีปลอม
เออ เออ ถูก
แล้วพอมาใช้มันดีผมก็ happy
ใช่ ก็ Race Machine วันนี้ก็ถือว่าโอกาสมาเยี่ยมมามาคุยกับพี่เอิร์กแหมอยากมานานแล้ว
โหผมมาดีใจมากผมว่าเกรงใจคุณป๊อปเพราะว่าอย่างเราเวลาอย่างพวกผมเองอ่ะผมแค่รถเล็กๆแต่นั้นแต่คุณป๊อปยังให้ความสำคัญต้องขอบคุณ
นะฮะไม่ได้มาเลย ครับ โอ้
คุณป๊อปยังให้ความสำคัญว่ารถ ไดสุ Mira คือแต่อย่างที่บอกว่าอยากให้เพื่อนๆมาลองสัมผัสกับไดสุ Mira บ้างมันก็คือเป็นรถเล็กแต่คือ
ใช่ใช่ ใช่
ผมว่ามันมีอะไรตอบโจทย์ให้กับเพื่อนๆได้เยอะนะถ้าเพื่อนๆลองมาลองเล่นหรือมาลองทำเป็นรถแข่งดู
อืม ใช่ก็ อ่าลองดู
มีหลายคนนะคุณป๊อปที่เขาอยากจะ
ถ้าไปสนามไปทักทายพี่เอิร์กได้เนาะ
ใช่ โหผมว่ายินดีเลยขอผม
นะเขามีเต็นท์อยู่ของเขาเป็นหมู่บ้านเขาเลยเนาะ
มีเต็นท์นะครับใช่หมู่บ้านอาเล่ผมแบบ
เออ ใช่
เพื่อนๆเยอะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็กองเชียร์เยอะ เอฟซีเยอะนะครับวันนี้ก็ผมอะทำมาเพื่ออยากให้ทุกคนอะ
<laughs> ใช่ใช่
Race Machine ได้รู้จักกับนักแข่งแล้วก็รถบางคนเนี่ยเขาเห็นแต่ในนั้นเราไม่เคยเลยลงไปเจาะเลย
ครับ ใช่ใช่
แล้วผมพากอยู่ผมก็จะสวัสดีครับพี่เอิร์กสู้ๆนะครับพี่เอิร์กก็จะนี่เราก็จะเห็นกันแค่ลูกตา
เห็นแค่ลูกตาใช่ครับใช่
<laughs> วันนี้ก็เลยมาเจอตัวจริงนะครับแล้วก็เนี่ยต้องขอบคุณครับพี่ต่อด้วยนะครับที่เรา
ใช่ ใช่
อนุเคราะห์สถานที่นะฮะเราได้มาถ่ายทำกันนะครับยังไงก็ถ้าชอบไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมในการทำงานของผมนะครับกับชีวิตต้องPOPครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันครับพี่พี่ขอบคุณครับ
ได้ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณเพื่อนๆครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ